นะครับ เปิดประตูสู่วัฒนธรรมอาเซียน แตกต่างอย่างเข้าใจนะครับ
เจ้า เจ้า จะเป็นจะใดนี่ ถ้าพร้อมแล้วก็ส่งสัญญาณเนาะเจ้าเนาะเราก็จะได้เริ่มกันเลยว่าเป็นจะใดในส่วนของเปิดประตูสู่อาเซียน เพราะว่าแห่งปีหน้าปีปีห้าแปดเนาะเจ้าเนาะปีห้าแปดเราก็จะเข้าสู่สสมาคมอาเซียนละ
ประชาคมอ่าเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับ
เนาะเจ้าเนาะ
ก็เขาก็สิบประเทศเนาะของเขาก็จะไปมาหาสู่กันสะดวกสบายยิ่งขึ้น
เจ้าสิบประเทศ สะดวกสบายยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นความแตกต่างด้านวัฒนธรรมตึงมีอยู่ละเนาะเจ้าเนาะอ่าเพราะว่าแต่ละชาติแต่ละภาษาเนาะเจ้ามีความแตกต่างกัน
นะครับ
แต่ว่าเราต้องอยู่อย่างกันอย่างเข้าใจเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อ โอ้
วันนี้เออ
อันเป็นว่าอันเขาผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยต้องขอสุมาอภัยชื่อชุดการแสดงแห่มอย่างหนึ่งเนาะ
โอ้โอ้ เจ้า เจ้า
เขาก็ว่าเอ๊ะเขาประกาศไปแล้วก็หาหันอุปกรณ์ประกอบการแสดงเปิดเอ๊ะมันจะตรงกับชื่อการแสดงก่อนนะต้องขอสุมาอภัยทุกท่านชื่อการแสดงชุดนี้ชื่อว่าอัศจรรย์ของดีสิบอย่างเมืองเขลางนครเขาก็ว่าเอ๊ะอุปกรณ์ประกอบการแสดงจัดใดนะครับเออเขาก็ว่าอยู่นะครับนะ
อ๋อ เมืองหลับโอ้ อ่ะ
ขอสุมาอภัยเนาะเอาเรื่องของอัศจรรย์ของดีสิบอย่างเมืองเขลางนคร
เจ้า
วันนี้เขาจะมาหู้มารับทราบกันว่า
เจ้า
ของดีสิบอย่างของจังหวัดลำปางของเขาเนี่ยมีอะไรอย่างพ่อง
อ่า
บางคนอาจจะคิดแค่ว่ามีแค่รถม้า
อ่าบางคนก็จะคิดแค่ว่า มีกัสลามิก้าฮะเออ
น่าแต่แต่แล้วลำปางเขามีอะไรอย่างมากกว่าที่คุณคิด
เจ้ามีมากมายหลายอย่างเนาะเจ้าเนาะ
น่า มากมายหลายอย่างที่จะนำเสนอผ่านการแสดงชุดนี้
เออ เจ้า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆตอนรับการแสดงชุดอัศจรรย์ของดีสิบอย่างเมืองเขลางนครครับ
อันที่ตัวอันที่หนึ่งละมีอันที่สองแล้ว
ของดีเมืองลำปาง ลำปางเดิมชื่อเขลางนคร เป็นเมืองหลวงคู่แฝดกับอาณาจักรหริภุญชัย ซึ่งเจ้าเมืองทั้งสองเป็นโอรสแฝดของพระนางจามเทวี นับเป็นอีกจังหวัดในภาคเหนือที่เป็นแหล่งอารยธรรมล้านนาไทยที่น่าสนใจ ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ทำให้ลำปางกลายเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตนเอง เช่นถ้วยชามตราไก่ที่เห็นกันจนชินคุ้นตาอันดับหนึ่งวัดพระธาตุลำปางหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองลำปางมาแต่โบราณ ตามตำนานกล่าวว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ราวปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย งดงามด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่มากมาย นายแบบนายนพรัตน์ฟั่นชมพู นางแบบนางสาววริศราจันตะบุตรครับ
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเป็นสวนป่าทุ่งเกวียนตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งเกวียน ตำบลเวียงตาล อยู่ในความดูแลของอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ เป็นศูนย์ฝึกลูกช้างซึ่งเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในโลก โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่นี่ยังเป็นสถานที่ตั้งของโรงพยาบาลช้างด้วย ต่อมาในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ก่อตั้งศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขึ้น และจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ผู้แสดงคือนายธันวาธรรมชัย สาขาพืชศาสตร์ และนางสาวอภัสราแปงคำปัน สาขาการบัญชี
ของดีที่สามรถม้าลำปาง จังหวัดลำปางยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยนำรถม้าเป็นพาหนะในการรับส่งผู้โดยสารมากว่า แปดสิบ ปีแล้ว ปัจจุบันยังคงใช้เป็นพาหนะให้บริการนำนักท่องเที่ยว นั่งชมสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง บรรยากาศย้อนยุคที่หลงเหลือ รถม้าย่อขนาดเป็นของฝากที่ผู้รับจะต้องประทับใจในงานศิลปะที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจากความประณีตละเอียดอ่อนของผู้ที่มีความผูกพันและเข้าใจองค์ประกอบทุกส่วนของรถม้า เพราะสร้างให้ขยับเขยื้อนได้ มีการตกแต่งรถม้าและเครื่องแต่งกายของสารถีให้สวยงามเหมือนรถม้าจริง นายแบบนายสุภกิจยอดแก้วและนางสาวสุรีรัตน์ฟูปัญญา จากสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าและสาขาการบัญชีครับ
ลำดับต่อไปสินค้าเซรามิก อุตสาหกรรมที่ทำชื่อเสียงให้จังหวัดลำปางเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง คืออุตสาหกรรมเซรามิก ที่มีความสวยงามทนทานและประโยชน์ใช้สอยที่หลากหลาย ที่สำคัญคือมีราคาถูก ทั้งนี้เพราะจังหวัดลำปางเป็นแหล่งดินที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตเซรามิก ทำให้การจัดตั้งโรงงานเพื่อผลิตเซรามิก และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นจำนวนมาก แม้ว่าประสบปัญหาทางเศรษฐกิจจะทำให้มีจำนวนของโรงงานปิดตัวลงอย่างมาก แต่ก็ยังมีโรงงานเซรามิกในจังหวัดลำปางในปัจจุบันนี้ไม่ต่ำกว่า สองร้อย แห่ง นักศึกษาที่นำเสนอคือนายกิติศักดิ์กุลเสง สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ และนางสาวธัญลักษณ์คำดวง จากสาขาการบัญชีค่ะ
ของดีที่ห้าผ้าทอมือ ในบางหมู่บ้านยังมีการทอผ้าด้วยกี่พื้นเมือง โดยใช้ฝ้ายที่ปลูกขึ้นเอง เช่น บ้านหลวงอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ที่นิยมทอเป็นผ้าลายเชิง บ้านทุ่งกวาว อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง นิยมทอเป็นผ้าลายยก นอกจากนี้ยังมีที่อำเภอแจ้ห่ม และที่บ้านฝ้าย ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งมีโรงงานทอผ้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฝ้ายทอมือ ผู้นำเสนอชายนายธนพลสิริโภคานันท์จากสาขาเทคโนโลยีอุตสาหการและ นางสาวจินตนาแสนทรจากสาขาการบัญชีครับ
ลำดับต่อไปไม้แกะสลัก หมู่บ้านแกะสลักบ้านหลุก ตั้งอยู่ที่ตำบลนาครัว อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ทะไปประมาณ สอง กิโลเมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพแกะสลักไม้ ซึ่งไม้ที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นไม้ฉำฉาและจามจุรี ผลิตภัณฑ์ที่แกะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง ม้า สิงโต กวาง ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวที่ได้รับการถ่ายทอดสืบต่อกันมา ผู้นำเสนอคือนายธนิสรหมื่นจันตะ จากสาขาช่างกลเกษตร และนางสาวมนทการการเงิน จากสาขาการบัญชี
ของดีที่เจ็ดกระดาษสา ทำมาจากปอสาซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนชนิดหนึ่งมีเนื้อเยื่อเหนียวและมีคุณสมบัติในการนำมาทำกระดาษประโยชน์ของกระดาษสาสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของได้หลายอย่างเช่นร่มโคมไฟไส้เทียนดอกไม้แห้งและของที่ระลึกต่างๆเป็นต้นกระดาษสาเป็นอุตสาหกรรมพื้นบ้านแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียงคือบ้านน้ำโถงตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางผู้นำเสนอนายสุริยาสุตาลังกาสาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์และนางสาวจุฑาทิพย์ปุกคำจากสาขาการบัญชีครับ
ลำดับต่อไปกลุ่มร่มฉัตรหัตถกรรมตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร มีสินค้าที่ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านผลิตจากกะลามะพร้าว และวัสดุธรรมชาติมาวางจำหน่าย เป็นสินค้าหลากหลายตั้งแต่เครื่องประดับของใช้จุกจิก ของแต่งบ้านชิ้นใหญ่ และเครื่องใช้ในครัว ผู้นำเสนอคือนายอนุพงศ์สมวงศ์จากสาขาอุตสาหการ และนางสาวธิติมาวงยาง จากสาขาการบัญชีค่ะ
ของดีลำดับที่เก้าผลิตภัณฑ์ข้าวแตนข้าวแตนขนมพื้นบ้านทางภาคเหนือที่นำเอาข้าวเหนียววัตถุดิบหลักในพื้นที่มาผลิตและแปรรูปซึ่งเป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งแต่ปัจจุบันมิใช่เป็นเพียงขนมพื้นบ้านอีกต่อไป เมื่อผู้ผลิตข้าวแตนน้ำแตงโมได้ปรับโฉมหน้าผลิตภัณฑ์ข้าวแตนให้มีความหลากหลายทั้งรูปแบบและรสชาติกลายเป็นข้าวแตนวาไรตี้อาทิหน้าโดนัทหน้าธัญพืชรวมหน้าสาหร่ายสไปซี่หน้าหมูหยองเป็นต้นเพื่อขยายตลาดผู้บริโภคไปยังกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มตลาดบนรวมถึงตลาดส่งออกด้วยผู้นำเสนอนายสราวุธชัยเจริญสาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์และนางสาวแพรพลอยแก้ววรรณรัตน์จากสาขาการบัญชีครับ
ลำดับต่อไปสับปะรด สับปะรดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง ปลูกมากที่สุดในตำบลบ้านเสด็จ ตำบลบ้านแล และตำบลบุญนาค ห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณ สิบหก กิโลเมตร สามารถแวะดูวิถีชีวิตของชาวไร่สับปะรด และแวะชิมและซื้อ ความหอมหวานจากแม่ค้าที่นำมาตั้งจำหน่ายเรียงรายอยู่สองข้างทาง นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์สับปะรดกวน แยมสับปะรด และผลิตภัณฑ์จากเส้นใยสับปะรดจำหน่าย ผู้นำเสนอคือ นายพงศกร จักรใจวงศ์จากสาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ และนางสาวทิพวรรณจิตบรรจง จากสาขาการบัญชี
และของดีลำดับที่สิบเอ็ดที่เราภาคภูมิใจนั่นก็คือตราราชมงคล และเครื่องสักการะ อันเป็นเครื่องหมายอันสูงยิ่งนะครับของพวกเราชาวราชมงคล นำเสนอโดยท่านอาจารย์สมเกียรติตันตาจากสาขาวิชาการประมงและนางสาววริศราชัยชมพูจากสาขาวิชาการตลาดนะครับ อย่างที่บอกว่าตราราชมงคลนะครับเป็นตรามงคลยิ่งนะครับเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมงคลยิ่งของพระราชาที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับ
เป็นการนำเสนอสินค้าและผลิตภัณฑ์ในจังหวัดลำปางที่มีความแตกต่างและลงตัวอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวแรกก็คือ
ค่ะ
วัดพระธาตุลำปางหลวงใช่ไหมครับเป็นวัดประจำจังหวัดลำปางของเรานะครับแล้วก็ของดีอันดับสองก็คือ
ใช่ค่ะ รถ
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ
และต่อด้วยรถม้าลำปาง
นะครับและลำดับที่สี่ของดีลำดับที่สี่ก็คือ
สินค้าเซรามิกนะคะ
เซรามิกนะครับ
และจากนั้นก็เป็นผ้าทอมือและไม้แกะสลัก จากนั้นเป็นผลิตภัณฑ์
กระดาษสานะครับของดีลำดับที่เจ็ดนะครับนะซึ่งทางแถว
กระดาษ
น้ำโท้งผลิตเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ และกลุ่มร่มฉัตรหัตถกรรมตำบลห้างฉัตรนะคะ
อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
และที่เป็นที่รู้จักกันดีและอร่อยด้วยคือข้าวแตน
ครับและของดีเมืองลำปางอันดับที่สิบก็คือสับปะรดนะครับ
สับปะรด ค่ะ
และที่พิเศษสุดเลยก็คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวราชมงคลนั่นก็คือ
ตราราชมงคลของเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มงคลของเรานะครับ นะเดี๋ยวนายแบบนางแบบจะเดินเข้าไปให้ทุกท่านได้ยนต์ชมของดีเมืองลำปางนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ อ่ะกลับมาหมดอูกำเมืองเนาะนะครับไผอยู่อันเกิบเกียกไผจอดอยู่ขวางทางกรุณาเก็บนะครับเรียบร้อยนะครับมา
เจ้า ตะกี้เขาต้องอู้ภาษากลางเนาะเพราะว่าสคริปต์ต้องอ่านเป็นภาษากลางน้อยหนึ่งอ่า
ครับ ภาษากลางนะครับแปลเป็นเมืองบัตตันนะครับ
เออปะตันโหมดมันมาเข้ากันนะเจ้าเนาะ
อ่า ต้องอ่านเป็นภาษากลางนะครับ
อ่า
ครับและขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเพื่อการแสดงนะครับอัศจรรย์ของดีต้องบอกว่าสิบเอ็ดอย่างนะครับแห่งเมืองเขลางนครนะครับ อ้าวถ่ายรูปกันเมียมะเมียมะนะครับนะ
โอ้ปั่นปั่นแคทวอล์กเนาะ
ครับ
เออ
อันด้านหน้านี่ก็ต้องรบกวนเปิดแฟลชสักหน่อย แฟนครับเยอะเนาะนะครับ
แฟนคลับนี่ ถ้าจะจ้างเหมือนเหมือนที่พระอาจารย์บอกเนาะจ้างสาวตบมือสองร้อย
ครับอ่า
อ่าเนาะ อ่าเรียนเชิญท่านผู้บริหารเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
เอ่อและคณาจารย์เนาะเจ้า
ภาพนะครับถ่ายภาพครับนักนักแสดงครับนะครับ
ภาพ เรียนเชิญท่านผู้บริหารและคณาจารย์เนาะเจ้าลุกขึ้นถ่ายภาพกับนักแสดงเจ้าเรียนเชิญเจ้า
อ่า
ถ่ายภาพอ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญท่านคุณธนาเบี้ยท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ